ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ นี่รับเข้าอีกหนึ่งเคส อันนี้จะเป็นตัวทาทาดีเซลนะฮะ เครื่อง สองจุดสอง แต่ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ อ่า เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งว่ารถวิ่งไม่ได้นะ ก็เร่งเต็มที่ก็อยู่ประมาณ หกสิบแปดสิบ นะ รถวิ่งไม่ออก หลักๆเลยนะ รถคันนี้ออกมาจากอู่ประกันนะ อู่ประกันรถประกันภัย ได้ทำการเปลี่ยนชุดสายไฟ อ่า ชุดสายไฟห้องเครื่องนะ แล้วก็กล่อง อี ซี ยู ลูกค้าเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนมาแล้ว แล้วก็ อ่า สวิตช์คอพวงมาลัยนะฮะ สวิตช์กุญแจ อ่า สวิตช์กุญแจตัวนี้นะ อ่า พร้อมกล่อง บี ซี เอ็ม ก็คือระบบไฟทางอู่เขาว่ามีปัญหานะ มีปัญหา ก็ทำการเปลี่ยนมา แต่รถวิ่งไม่ได้นะฮะ รถวิ่งไม่ได้ ระบบไฟน่าจะมีปัญหาด้วย จะต้องลิงก์กันทั้งหมด กล่องจะมีทั้งหมดสามใบนะฮะ กล่องเครื่อง กล่องไฟฟ้า ระบบไฟฟ้ารถยนต์ กุญแจรีโมทนั่นเอง แล้วก็จะมีกล่อง control ตัวในข้างในนี้อีกตัวหนึ่ง จะต้อง match กันทั้งหมดนะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า กล่องอันนี้ลูกค้าได้ทำการลงทะเบียนมาแบบไหนนะฮะ แล้วก็จะดูเลขชัดซีว่าเขาได้ลงทะเบียนไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูนะฮะ อ่า กล่องลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ลงทะเบียนกล่องนะดู กล่อง อี ซี ยู ไม่ได้ลงทะเบียน อันนี้เลข เก้าร้อยสิบห้า นะ แต่มาดูเลขที่ตัวถังนะ อันนี้เลขอะไรนะ ตัวนี้จะเป็นเลข หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะ เลขตัวถังไม่ตรงกันนะ อ่า เลขตัวถังไม่ตรงกัน ลูกค้าเคยเปลี่ยนกล่องแล้ว ไม่ แต่เลขตัวถังไม่ได้นะ ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ทดสอบวิ่งเทสนะ อ่า เกียร์หนึ่งได้นะครับ อ่า เกียร์สองได้ เกียร์สาม อ่า ตอนนี้เหยียบคันเร่งรถไม่ไปนะ รอบตัด รอบอยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบนะ แล้วรถก็วิ่งอยู่ที่ อ่า แปดสิบ เนี่ย ตอนนี้เหยียบสุดแล้ว ไม่ไป อ่า ยิ่งใส่ไก่ใส่เกียร์สี่ปุ๊บ รถยิ่งไม่ไปเลยนะครับ รอบเครื่องจะอยู่ประมาณ สองพัน รอบ รถจะวิ่งอยู่แค่ สองพัน รอบนะฮะ ดูรอบ อ่า วิ่งไม่ออก เอออันอัน วิ่งอยู่แค่ แปดสิบ อ่า ปัญหาหลักๆประมาณนี้ ยิ่งใส่เกียร์ห้าก็ยิ่งไปเรื่อยๆเลยนะฮะ คือรถวิ่งไม่ได้นะครับ ตั้งแต่เกียร์สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเราจะไล่ระบบไฟใหม่หมดเลยนะ อ่า ดูที่ขั้วปลั๊ก ที่สายไฟที่เปลี่ยนมานะ ที่เจอนะก็คือ อ่า ฟิวส์ไฟเบรกนะ ขาด ฟิวส์เบรกขาดนะ ก็คือตัวนี้ อ่า ขาดนะ ก็คือเดี๋ยวเปลี่ยน เสียบตัวนี้นะ ก็คือตอนนี้มันช็อตกันอยู่ชุดสายไฟข้างหลังนะ เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันนะ ไฟเบรก พวกไฟเบรกข้อต่อต่างๆนะ ด้านท้ายนะ เปลี่ยนหลอดไฟนะ ไฟเบรก ซ้ายขวา เปลี่ยนนะ ที่ตรวจเช็คเจอนะ ก็คือปลั๊กเส้นนี้นะ เดี๋ยวเราทำการแยกออกก่อนออกจากกันออกก่อนนะ อ่า เดี๋ยวไปลองวิ่ง test กันดู อันนี้ก็คือ สามารถทำให้ไฟช็อตได้นะฟิวส์ขาด หลังจากแก้ไข ระบบไฟแล้วนะ แก้ไขระบบไฟที่มันช็อตแล้วนะครับ อ่า มาลองวิ่ง test เมื่อกี้นี่เกียร์หนึ่งนะครับ อ่าดูเกียร์สอง อ่า ไปได้สุดๆนะ ต่อไปเกียร์สาม เกียร์สามตอนแรกจะมีหน่วงหน่วงนิดๆนะ แล้วก็เร่งไม่ขึ้น เอ๊ะอันนี้เหยียบได้เต็มที่เลย ต่อไปเกียร์สี่ อ่า เกียร์สี่ ไม่มีหน่วงเลยนะฮะ ไปเต็มที่ อ่า เร่งได้ครับ ไปได้เป็นร้อย อ่า แล้วก็เกียร์ห้านะครับ อ่าเราเบิ้ลรอบดู อ่า รอบมาเต็มนะฮะ ก็คือ หายเรียบร้อยนะฮะ ระบบไฟมีปัญหานั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปทำการ ลงทะเบียนกล่องพร้อม อัปเดตหัวฉีดใหม่นะครับ มาดูเลขหัวฉีดนะ เลขหัวฉีดเท่ากับไม่ได้ลงนะ เป็นตัวเดียวกันหมดเลย ไปจดมาจากรถ นี่ สูบหนึ่ง สูบสอง สูบสาม สูบสี่ สูบสี่เป็น อี ห้า อี สี่ นะ อันนี้ร้อยห้าสิบ ถ้ากับหัวฉีดเป็นรถรุ่นเก่าหนึ่งหัวนะ ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนหัวฉีดอีกต้นหนึ่ง เปลี่ยนหัวฉีดอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ถึงจะลงทะเบียนหัวฉีด แล้วก็ค่อยจูนเข้าให้เข้ากับกล่องใหม่นะครับ ต้นที่สี่ เป็นหัวยูโรสี่ นอกนั้นยูโรห้า ฉีดนะ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่าดู อันนี้หัวที่ถอดออกมา ดูเป็น อี สี่ นะครับ อี สี่ ตัวร้อยสี่สิบ เลขก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็น อี ห้า นะ ดูนะ อี ห้า ตรงท้าย อี ห้า เลขจะเยอะหน่อย อ่า เดี๋ยวใส่เป็นสูบสี่ เปลี่ยน เปลี่ยนหัวฉีดด้วยหนึ่งต้น แล้วลงทะเบียนใหม่ ลงใส่เลขหัวฉีดป้อนใส่ค่าเข้าไปใหม่นะนะ ดูตามนี้นะ เปลี่ยนนะ เลขตัวถังนะ อันนี้เขาล็อกเลขชุดสี่ตัวนี้ไว้แล้ว ไม่สามารถลงตัวนั้นได้นะ แต่หัวฉีดกับโปรแกรมลงใหม่ได้นะครับ อัพ เดี๋ยวอัพใหม่ ใส่หัวฉีดแล้วนะ อ่า ติดเครื่อง มาดูดึงไหลกลับดู อ่า หัวหัวฉีดร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่เสีย มาเดี๋ยวมาปรับค่าการฉีดน้ำมันด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะฮะคือลงทะเบียนหัวฉีดใหม่นั่นเอง อ่า ในตัวร้อยห้าสิบจะประมาณนี้นะ จะจะไล่ทีเดียวจบสี่หัว โอเค เรียบร้อยนะ ลงทะเบียนหัวฉีด ปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่ ให้เข้ากับกล่อง อี ซี ยู นะฮะ มาดูค่าการฉีดน้ำมันนะ อ่า ค่าการฉีดน้ำมัน โอเค ฉีด balance กันแล้วนะ แล้วก็เช็คโค้ดดู โค้ดในกล่อง โค้ดไม่มีนะ เรียบร้อย อ่า สำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้ลูกค้า ให้มาแก้งานรถวิ่งไม่ออกนะ เร่งไม่ขึ้น อ่า อันนี้ทำมาหลายที่แล้วนะ หลายสำสำสำนักแล้วนะ ไม่จบนะ หลักๆเลยนะ ที่ตรวจพบคือระบบสายไฟชุดสายไฟท่อนท้ายนะ มีปัญหา พวกไฟเบรกนะ ฟิวไฟเบรกขาด แล้วก็หัวฉีด เป็นหัวฉีด อ่า เครื่องตัวร้อยสี่สิบ หนึ่งหัว แล้วก็ร้อยห้าสิบสามหัว ลูกค้าเปลี่ยนหัวฉีดมาแล้วนะ เป็นหัวฉีดคนละตัวคนละรุ่นกันนั่นเอง อ่า พร้อมกับตอนนี้ลงทะเบียนหัวฉีดให้ใหม่ ปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่นะ อ่า แล้วก็ เซตค่า อีโมที่กล่องเข้ากันใหม่หมดเลย อันนี้ก็ วิ่งได้ปกติแล้วนะ อ่า จบสวยๆไปเลย สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ